สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันอังคารที่ 27 มีนาคม 2555 ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ สำหรับหุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น EPCO ค่ะ สำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ ก็คือที่แนะนำกันเพราะว่าพื้นฐานของบริษัทเปลี่ยนไป เพราะว่า จะหันเข้าสู่ธุรกิจพลังงานนั่นเองค่ะ โดยการเข้ารวมธุรกิจกับ IFEC ด้านพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งถ้าสำเร็จจริงนะคะ รายได้ของบริษัทเนี่ยคงจะไม่ย่ำอยู่แค่ 600 ล้านบาท แต่จะขยับเพิ่มขึ้นไปได้เป็นหลายพันล้านบาทได้ในไม่ช้านี้ค่ะ และเพราะโครงการดังกล่าวนะคะ ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมที่มูลค่า 1.1 พันล้านบาท ร่วมทุนกับบริษัท Celtic Square จำกัด แถมได้รับสิทธิพิเศษทางภาษี BOI ถึง 8 ปีนะคะ แค่นั้นยังไม่พอค่ะ บริษัทนะคะ มีนโยบายซื้อโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อีก 2-3 โรงนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นได้ว่ากำลังรุกหน้าในธุรกิจพลังงานอย่างแท้จริงค่ะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือประเมินในระยะยาวบริษัทน่าจะเป็น Turn Around Stock อย่างแท้จริงนะคะ เพราะว่าจะมีรายได้ส่วนที่เป็นพลังงานเข้ามาก้อนโต แล้วก็จะเห็นผลชัดในครึ่งปีหลังนี้ค่ะ และถ้ามองภาพกราฟในระยะยาวนะคะ ก็จะเห็นการวิ่งแนวแบบ Up Trend Channel นะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนในระยะสั้นนะคะ ก็น่าจะมีโอกาสดีดตัวไปที่กรอบแนวต้านที่ระดับ 2 บาท 30 สตางค์ได้ไม่ยากค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปนะคะ ที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้น SST ค่ะ โดย 2 วันมานี้นะคะ เด็กแนวก็ได้รับคำถามจากนักลงทุนมากที่สุดก็คือหุ้นทรัพย์สีไทยว่าทำไมราคาถึงลดลงนะคะ แต่ก็ ไม่มีใครบ่นอะไร เพราะว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยเด็กแนวเคยดูนะคะว่าปลุกขึ้นมาจากราคา 8 บาท ถึงตรงนี้ทุกคนก็มีกำไร ซึ่งจะมากน้อยก็สุดแล้วแต่ต้นทุนของตัวเองนะคะ แต่คนที่ไปซื้อเอาราคาใกล้สูงสุดก็ต้องอดทนกันให้มาก คำถามที่จะได้รับดูเหมือนจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนมากกว่าว่า SST เนี่ยมีการเพิ่มทุนปริมาณมากนะคะ โดยมี General Mandate อีก 90 ล้านหุ้นนะคะ จนถูกเข้าใจในเชิงลบ ซึ่งอันเป็นสิ่งที่ตลาดหลักทรัพย์ควรทำความเข้าใจให้มาก เพราะว่าออกกฎมาแบบนี้นะคะ รายย่อยไม่เข้าใจก็พากันปั่นป่วนไปหมดค่ะ แต่อันที่จริงแล้วนะคะ การขอ General Mandate นะคะ ก็คือการขอสิทธิ์ล่วงหน้าไว้สำหรับการประชุมบอร์ดตอบตอนต้นปีนั่นเองค่ะ เมื่อถึงเวลาก็เพิ่มทุนจริงก็จะได้ไม่ยุ่งยากค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้นักลงทุนสับสนนะคะ เข้าใจกันว่าเพิ่มทุนทีเดียว 2 ก้อนทั้งออกหุ้นปันผลแล้วก็ออกหุ้นเพิ่มทุนใหม่เนี่ย ก็ทำให้เททิ้งกันระนาวค่ะ สรุปตรงนี้นะคะ คือเป็นการขอดังกล่าวเนี่ยยังไม่มีการเพิ่มทุนอย่างใด อาจจะไม่เพิ่มเลยในปีนี้ก็ได้ค่ะ และไม่มีผลอะไรกับหุ้นหรือนำไปคำนวณแล้วเนี่ยก็ แนะนำนะคะว่าให้เลิกสับสนกันได้เลยค่ะ ส่วนการออกหุ้นปันผล 5 ต่อ 1 นั้นก็จะให้ยิวราวๆ 20% ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ และช่วยลดอัตราหนี้สินต่อทุนของบริษัทอีกด้วยค่ะ สิ่งที่น่ามั่นใจได้นะคะ ก็คือในช่วงไตรมาสที่ 1 นี้นะคะ ผลประกอบการมีโอกาสเติบโตเป็นเท่าตัวเลยค่ะ จากการคุยกับผู้บริหารนะคะ ซึ่งถ้าประเมินตัวเลขคร่าวๆแบบ conservative กดตัวเลขกำไรต่ำสุดปีนี้ ไม่นับรวมกำไรที่จะเกิดจากการขายที่ดินอีกมากนะคะ ก็จะมีกำไรแบบเห็นที่ระดับประมาณ 310 ล้านบาทได้ค่ะ ซึ่งให้ target ตามคำ PE ตลาด 15 เท่าก็จะมีพื้นฐานอยู่ที่ระดับประมาณ 25 บาท 80 สตางค์นะคะ อันนี้ยังไม่นับรวมหุ้นปันผลอีก ซึ่งถึงตรงนี้นะคะก็มีโอกาสที่ลุ้นว่าจะกลับมาเด้งได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งนะคะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกค่ะ ได้แก่หุ้น BLA ทยอยซื้อลงทุนค่ะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 48 บาทถึง 47 บาท 75 สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้นมาลี ซื้อเก็งกำไรค่ะ มองกรอบราคาไว้ที่ 40 บาท 25 สตางค์ถึง 40 บาทค่ะ และหุ้นเด่นตัวสุดท้ายได้แก่หุ้น BJC นะคะ ซื้อเก็งกำไรค่ะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 38 บาท 25 สตางค์ถึง 38 บาทค่ะ มากันทางด้านหุ้นดิ่งกันบ้างค่ะ สำหรับหุ้นตัวแรกได้แก่หุ้น GFPT หาจังหวะขาย มองกรอบราคาไว้ที่ 10 บาท 60 สตางค์ถึง 10 บาท 50 สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปได้แก่หุ้น IFEC หาจังหวะขายค่ะ มองกรอบราคาไว้ที่ 2 บาท 8 สตางค์ถึง 2 บาท 6 สตางค์ค่ะ และหุ้นตัวสุดท้ายได้แก่หุ้น Solar หาจังหวะขายเช่นกัน มองกรอบราคาไว้ที่ 1 บาท 93 สตางค์ถึง 1 บาท 92 สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ